ครับ ตอนนี้หน้าที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เป็นคลื่นน้ำที่ไหลมาตามถนน ถนนกลายเป็นร่องน้ำนะครับ กลายเป็นร่องน้ำแล้วทีนี้คนสัญจรไปมาลำบากมาก ตอนนี้ก็มีรถไถ แล้วก็มีเรือกู้ชีพ ต่างๆที่มาช่วยมาช่วยเหลือนะครับ มาช่วยเหลือ อ่าผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็ขนาดถุงทรายที่มีเยอะๆสนับสนุนเทศบาลเกษตรสมบูรณ์ก็เอาไม่อยู่ เนื่องจากว่ามันเป็น น้ำหลากที่คาดไม่ถึงนะครับ ว่าถึงจะ นานสิบปียี่สิบปีมีครั้งครั้งหนึ่งนะครับ ต้อง ต้อง เอ่อต้องต้องต้องถือว่าได้รับความเดือดร้อนโดยทั่วหน้ากัน นะครับ ตอนนี้ก็ ก็ถือว่า เอ่อ ต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อเอาตัวรอดนะครับ จาก อุทกภัยในครั้งนี้นะครับ สถานีตำรวจภูธรเกษตรสมบูรณ์ก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ท่านผู้กำกับก็ได้เอาสิ่งของมามอบให้แก่ข้าราชการตำรวจพวกเรา นะครับ ดูบ้านพักข้าราชการตำรวจก็ถูกน้ำท่วม นะครับ นี่หน้าโรงพักนะครับ หน้าโรงพักแล้วก็หน้าที่ว่าการอำเภอ นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์ <laughs> ก็ ลูกหลานก็พากันช่วยเหลือกันนะครับ ช่วยเหลือกันในการ บรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้นะครับ ต้อง ต้องถือว่าได้รับความเดือดร้อน เผื่อแผ่ความเดือดร้อนให้ทั่วหน้าทั่วตากันนะครับ ขอบคุณครับ